สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำรถยนต์ Honda Civic สาม ดอนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องคาบูนะคะ ไม่เคยแก๊สค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้พร้อมโอนให้เลยนะคะทุกท่าน กองเปลือยนะคะ เกียร์ออโต้ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวสุดซ้ายขวาไม่ดังนะคะทุกคน ล้อแม็กก็ยังหล่อกันเลยทีเดียวนะคะ หล่อหล่อๆสวยๆแบบนี้นะคะ Honda Civic สาม ดอนะคะ แอร์เย็นนะคะ ภาษีปี หกห้า ค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแต่งนะคะ สีสันภายนอกยังพอได้อยู่นะคะ สวยๆอยู่นะคะ ยังไม่น่าเกลียดนะคะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ สีสันสวยเทาดำแจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในก็สวยนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ กระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้ากันทีเดียวนะคะ ทุกคน ภายในเบาะหนังนะคะ ล้อแม็ก อาร์ อี นะคะ ขอบ สิบห้า ยางสี่เส้นใช้ได้ใช้ดีนะคะ ทุกคน ใช้กันไปอีกยาวๆได้เลยนะคะ เครื่องเสียงวิทยุ ยู เอส บี นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ราคานี้พร้อมโอนนะคะ เกียร์ออโต้ Honda Civic สาม ดอค่ะ นัดดูรถได้ที่สารภีต้นยางนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการ ที่จะนัดดูรถนะคะ ก็ก่อนออกเดินทางก็ติดต่อไปยังเบอร์นี้นะคะ เบอร์ติดต่ออยู่ที่ใต้คลิปนะคะ มีทั้งเบอร์โทรและไลน์นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ เพราะรวมรถมือสอง jk ก็เป็นเพียงแค่สื่อโฆษณาเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่นายหน้า ไม่ใช่เจ้าของนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ